พี่ต้องเข้าใจด้วยว่า เวลาพี่เอาผ้าไปลงถังซักอะน้ำมันถึงไหม ถึงผ้าไหมทะลุผ้าไหม
อือฮึ
นั่นแหละครับคือค่าคงที่ ผ้าคือค่าไม่คงที่ สรุปคือไม่มีอะไรสกัดกั้นน้ำได้
อือฮึ
ไม่มีน้ำมีอากาศ คิดเหรอว่าอากาศไม่เข้าเนื้อผ้า ไม่มีอะไรสกัดกั้นอากาศได้ หรือแม้แต่อากาศในน้ำนึกเหรอว่าในน้ำไม่มีอากาศ
อืม
เหมือนกันถ้าในอากาศ มันต้องมี ไม่มีอากาศ
อือฮึ
ในอากาศก็คืออวกาศไม่มีอากาศ ไม่มีอะไรสกัดกั้นอวกาศได้ นั่นหมายความว่าก็ถ้าหากว่าอวกาศมีเจ้าของ เจ้าของอากาศ น้ำดินครับ จริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ยอมรับเถอะว่าเป็นมนุษย์ ถ้ายอมรับเป็นมนุษย์ผมจะไม่ไม่ติดใจอ่ะคำว่ามนุษย์คือมีบอทมีนอนคอน
อือฮึอืออือ
มี เอ่อไร้คอรสอนน่ะก็เป็นเดียวกันสิ
อือฮึ
ก็เป็นหมู่เหล่าไม่ต้องไปแยก
ใช่
อย่าไปจับแยกเพราะถ้าคุณแยกกับเราอ่ะ
อือฮึ
มันน่าจะแยกแค่เพศ ความต้องการหรือความพึงพอใจหรือความต่างของความพึงพอใจ ไม่น่าจะแยกว่าคุณไม่ใช่เรา ผมว่าคุณอะคือเรา
อืม
คุณไม่ได้แตกแยกหรอก ไม่ได้ปลีก ไม่ได้แปลกออกไป คุณก็มีบอทมีนอนคอน มีทุกอย่างได้ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษ เราไม่ได้เอาโกรธ ไม่ได้เอาผิด แต่เราอะสงสัยแล้วว่าสิ่งที่เราอะกำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันเหมือนว่าถ้าพูดอย่างเงี้ย ผมจะคิดในมุมบวกว่า ไม่ใช่มุมบวกหรอก แต่คิดแล้วมันไม่ไม่ต้องไปไปไปพูดถึงภายนอกตัวเราคืออะไร เอ่อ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 มันมีคำหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะ คือตรงนี้ จะง่าย ถูกไหมฮะ แล้วต่อไปหมายถึงว่าจะคุยอะไรจะพูดอะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือต้องคำนึงถึงความเป็นความรู้สึกทางใจ
อือฮึ
เอ่อ พูดแล้วต้องเอาใจโอโลมปฏิโลมไง พูดแล้วก็ต้องโอ้อวยเขาเรียกอวยยศ ส่วนมากเวลาผมพูดผมจะพูดทุบยศ ทุบยศคือเจียนกับเจื้อน พี่ขวัญหนุ่มน้อย แต่ถ้าเป็นเจียนกับเจื้อนคือเท่ากันแลกกัน
อือฮึ
เจียนกับเจื้อน เจื้อนแลกเจียน จนกว่าเจียนจะหายตัวไป
อือฮึ
เจื้อนถึงค่อยตัดคำเจียนออก
อือฮึ
ใช่ดีว่าง่าย
Ik heb ze allebei gehakt.
Goed zo.
Zelfs dit.
โอเค นั่นแหละ โอเคเนาะ
โอเค